สวัสดีนะทุกคนเราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า BUBBLEGUM Simulator Infinity ซึ่งหลังจากคลิปที่แล้วที่เราปลดล็อกอวกาศใช่ไหมเด้ในคลิปนี้เราก็จะมา
ใช่แล้ว
เราได้ Mystery Box ก็อย่างในคลิปนี้เราจะกระโดดสูงขึ้นนะทุกคน แล้วก็พยายามไปที่เกาะใหม่ๆ ใช่ป่ะเด้เราจะพยายามกระโดดไปที่เกาะใหม่ๆ โอเคมเด้อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือเอาหีบที่ floating island ก็เดี๋ยวไปเอาหีบกัน แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยววาร์ปไปอวกาศกันโอเคมเด้แล้วก็ Pet Mastery อ่ะก็เป็นอย่างหนึ่งที่ต้องอัปเกรดแต่ว่าหลังจากคลิปที่แล้วนะทุกคนที่เราถึงอวกาศอ่ะเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะพยายามเอาสัตว์เลี้ยงใหม่ๆ
ฟรี spin
นี่ไง เออ spin spin
ได้กุญแจ ได้กุญแจอีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเรา spin อ่ะอันนี้ได้แล้วได้กุญแจเหมือนกันป้ามันได้บ้านเถอะ
ไปไหน
เดี๋ยวเรากลับไปที่เกาะอวกาศกัน ก็อันนี้ก็สัตว์เลี้ยงเรา <laughs>
โห
ไปเดี๋ยวเรากลับไปที่อวกาศเดี๋ยวเราดูก่อนว่าจะซื้ออะไรได้บ้าง
มึงเอเอเอ
Omega Gum เดี๋ยวจะซื้อ โอเค
ดูดิเห็นแล้วว่าเป็นเกาะ
ไป เออใช่เห็นแล้ว อันนี้เกาะ Twilight เกาะ The Void แล้วก็เกาะเซนพลองปลดล็อกเกาะพวกนี้ด้วยการกระโดดบนก้อนเมฆนะทุกคน
เวลาสปอนก็ มาดูกันมีอะไรให้ซื้อบ้าง
เดี๋ยวกดไป
โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยไม่ได้เก็บ
ก็ เพื่อนหนึ่งเพื่อน coin อะไรโอเคไปเดี๋ยวไปที่เกาะอันนี้กันก็ คลิปที่แล้วพวกก็
นะเราใช้อันนี้ได้ไหม
จบกันที่เกาะนี้นะทุกคน เดี๋ยวในคลิปนี้พวกจะพยายามขึ้นไปเกาะข้างบน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อะไรแบบนี้
เนี่ย
contrast ไม่รู้ว่า area หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน
แหละใครจะกิน
อ๋อ quest เราทำเสร็จอ่ะเด้ เฮ้ย5,000เหรียญ อันนี้กี่บาทอ่ะเยอะ เราสุ่มขายขอร้อง เออ ได้ Magma Deer อีกตัวนึง ไม่รู้อะ
มักมาเดียอีกแล้ว
เฮ้ย แต่เราก็ได้ bubble เยอะขึ้นนะ ออกมาเราไม่พอ เออ play time play time มาดูกันถ้าเกิดได้กิซุนนี้จะดีมาก โอเคมเด้เดี๋ยว
อุ้ยฉันได้
เอาเก็บเหรียญเฮ้ย
เวอร์ชันแปลก
ได้ทีละพันเหรียญเหรอ อ๋อใช่ไม่ได้อย่างหนึ่งอย่างหนึ่งเราจะบอกเธอ ก็คือเธอเห็นป่ะมันที่ในกระเป๋าอะพวกเราจะมีน้ำยาใช่ไหมซึ่งน้ำยาพวกเนี้ยเราไม่ได้ใช้ใช่ไหมเด้
อะไร
ก็ใช้น้ำยาดิเพื่อจะได้
รัก
ใช้น้ำยาเพื่อจะได้เหรียญเยอะขึ้น เนี่ยเราได้เหรียญเยอะขึ้นมากเลยเด้ ใช้น้ำยาพวกเนี้ยใช้น้ำยา luck แล้วก็เหรียญอะ เดี๋ยวดูก่อนเออเดี๋ยวเราเอาน้ำยารักษาด้วย โอเค เออเราใช้ไปยัง อ๋อลองกด use โอเค เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวสุ่มไข่ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วขอร้องขอร้อง เฮ้ย ได้ Magma Doggy อ่ะหมาน่ารักอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวสุ่มอีก เดี๋ยวสุ่มอีก เฮ้ย ได้ Magma Fox อ่ะ อันนั้นสัตว์เลี้ยงใหม่ เออแป๊บเดียวได้เหรียญเยอะอ่ะมันที่เธอคิดว่า เดี๋ยวเราเอานี้ไปซื้อตรงนี้ก่อน เก็บ100,000เลยไหมไม่แน่ใจ เราได้เหรียญเยอะขึ้นนะดิ เดี๋ยวกลับไปที่บ้านกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปสุ่มสัตว์เลี้ยงเพิ่มแล้วก็เดี๋ยวเราก็กระโดดไปเกาะใหม่กันแล้วกลับมาที่ตรงนี้
บ้านใคร
ที่ด่านเริ่มต้น อันนี้ก็คูณเหรียญก็ โอเค เก็บเหรียญพวกนี้ก็พวกเราก็ได้เหรียญเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไม่ใช่ซีซั่นหนึ่งอ่ะดิอะไร อ๋อ โอเคโอเค ไอมินดี้เราทำอะไร
บอกให้เปิดประตูก็ไม่เปิด
เราไม่ได้ยินเราใส่หูฟังอยู่เราบอกให้เราเปิดประตู
นี่มันดังเหรอ
bro เฮ้ยเราได้เหรียญ84เนี่ย
โว้
เฮ้ย coin 3อย่างนั้นดี เราได้เงินเยอะ เดี๋ยวเราอยากได้ไอ้แร่ เดี๋ยวได้
ทำไมไม่ได้เอ็นกา
Magma Doggy เดี๋ยวเราซื้ออันนี้ดีกว่าเดี๋ยวซื้อกระเป๋าอันใหม่ Mythic 3หรออุ้ยอันนั้นดีนะเนี่ย ตอนนี้เราได้เยอะอยู่ แป๊บเดียวได้เยอะ โอเค เดี๋ยวเก็บประมาณ100,000แล้วก็เดี๋ยว เอาไป โอเคซื้อได้ละซื้อได้ละ ก็เดี๋ยวดูกันซื้ออะไรดี Unreal Cosmic Gum เดี๋ยวเราเอา Cosmic Gum ก็แล้วกันแล้วกลับไปที่บ้านก่อนแล้วก็เดี๋ยวพวกกระโดดไปที่เกาะใหม่นะนี่ โอเค คราวนี้นะทุกคนเราก็จะเก็บเหรียญพวกนี้แล้วก็เอาไปซื้อ storage ใหม่ นี่ คราวนี้เราดูก่อน Donkey Jump อันนี้ refresh แล้ว แบมดี้กระโดดไปที่ใหม่กัน
โอ้ยนะคงฉันได้เนี่ย
เฮ้ยอ๋อ Magma Fox ดีกว่า Magma Deer โอเคโอเค แบมดี้กระโดดไปที่เกาะใหม่กันเถอะ
เอาเนี่ยพวกนี้
อ๋อใช่เราต้องซื้อ storage ชั้นใหม่นี่
คลิปก่อน
เดี๋ยวเราสุ่มก่อนแล้วกันได้ละขอให้ได้แล้วขอร้อง เฮ้ย epic epic epic
ฮะ
โย่ epic
โอ้ได้แม็กมาบอก แม็กมาเดียอีกแล้ว
โย่ epic อะทุกคน
หยุด
ดูดิ มันเหมือนปีศาจอะไรนี่แหละ
ขอดูหน่อย ไม่มีอะไรเลย
ในลูกโป่ง แบบมันเหมือนปีศาจอะไรนี่แหละ
ในลูกโป่งเหรอ
เออ <laughs> เออนี่ไงปีศาจ
<laughs>
โอเคเดี๋ยวดูก่อนอัปเดตอะไร
ไอ้มันต้องเป็นเบบีในลูกโป่ง
ปลดล็อก Shiny Pets โอเคไม่แน่ใจ แล้วสม
อุ้ย อ๋อจ้ะ
อะไรขอร้องขอร้อง Magma Deer หรอถ้าเกิดเรามี10อะเราไปทำ shiny ได้ ได้ได้
ได้หมามาก
โย่ Magma Dog โอเคแสดงพวกนี้น่ารักอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ๆแฮว เออน่ารักกว่าตัวเหลี่ยมๆพวกนั้นอีก
เนี่ยเธอมีน้ำยา coin 3 ป่ะเธอมีน้ำยา coin 3ป่ะจะให้เยอะอะ
ใช่
เมื่อนั้น coin 1อะ ใช้น้ำยา coin 3จะเยอะ
เอาเรื่องเอาเรื่อง คอยสามอะไร
อ๋อเรา
ดูดิ
ไม่ได้ Magma Dog โอเคเทมอ๋อนั่นไง coin 3อะมันอาจจะน้อยแต่มันจะช่วย
มันอาจจะน้อยไงน้อย
ไปดูก่อนได้อะไรได้อะไร
อย่าแย่งเหรียญดิ
โย่ Magma Fox เดี๋ยวเราเอานี้ลงไป ต้อง16ตัวในการทำ shiny อ่ะ อ๋อต้องอัปเกรด Pet Mastery มั้งให้กำ10ตัว
ได้เดียอีกแล้ว จ้า
โอเคโอเค
ตอนนี้ อุ้ยดูดิให้เหรียญเยอะมาก
ได้อะไรได้ เฮ้ย Magma Deer อ่ะ
อุ้ยดอยอีกแล้วอ่ะเสียเงิน
เฮ้ยแป๊บเดียวมีอยู่40,000ละ แล้วสุ่ม
รอเราด้วยไม่กระโดดเสียเวลามาก
เอานี้เธอเก็บซื้อดิเธอเก็บซื้อ storage
ได้แมงมาดองอีกแล้ว ออโต้เหรอ ได้
เธอเก็บซื้อ storage ดิมดิ ไอ้ storage ประมาณ125,000อ่ะ เราใช้ coin 3เราเก็บเหรียญดีเก็บซื้อ storage อะ เพราะว่าเธอจะได้ไปด่านใหม่
อย่าเพิ่งนะคุณ
ไม่ซื้อเอ้ย rare ทำไมซื้อ storage อะ โอเคทุกคน ตอนนี้ได้อะไรได้อะไรขอร้อง อ๋อ บูสโซหายไปแล้ว Magma Deer อีกตัวหนึ่งก็ดีอยู่แหละแต่ว่า coin 2ใช้แล้วกัน
เฮ้ย
นี่เราแนะนำให้เธอเก็บเหรียญซื้อ storage นะ
รู้แล้ว storage เท่าไหร่
120,000ไม่ได้เก็บเหรียญแป๊บเดียวก็ได้แล้ว
ไม่เอามานะ รู้แล้วเลย แค่ขออันนี้หน่อย
อุ้ย50,000 เลย
เฮ้ยเหรียญหายอันนี้
เฮ้ยอันนี้มีกิฟต์แบบ
เฮ้ย
คูณ งั้นเดี๋ยวไปเกาะต่อไปเลยปะล่ะเฮ้ย coin วีงั้นวันนี้เราไปเกาะต่อไปกันเถอะไป
อุ้ยได้แล้ว
เดี๋ยวไปเกาะอันอื่นกันนะ อันนี้ quest เราก็ต้องเป่าลูกโป่งเพิ่ม ได้แล้วได้แล้ว Magma Doggy อ่ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะทุกคน
โรดิโออ่ะ
เธอไม่หยุดสุ่มก่อนแล้วก็เก็บให้ซื้อstorage เพราะว่า
ไม่ซื้อ
จะได้กระโดดสูงขึ้นไงจะได้ไปเกาะอันต่อไป
แล้วก็กระโดดสูงอยู่แล้วนี่
เดี๋ยวเรารอเธอ จะกระโดดสูงกว่านี้เยอะเลย เพราะเดี๋ยวพลองเดินทางไปไกล นี่จะอันนี้เราซื้อ storage แล้วเธอเก็บไปก่อนเลย เออจะได้ฟาร์มเวลสัตว์เลี้ยงด้วย
ไม่แย่ง
โอเคโอเค เฮ้ย เราปลดล็อก advance อะ achievement อะ โอเคได้แล้วได้อะไร เฮ้ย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 โย่
ได้ legendary เหรอ
ตำนาน 0.25%
ได้ได้ไง กินอาปากค้าง
Oh my god
เฮ้ยได้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวอันนี้คลิปให้หมดก่อน
อยู่ข้างล่าง โอ้โหตัวเจ๋งเหมือนกันนะเนี่ย
มันเรืองแสงอะมันดิ ดูดิ ทุกคน
โอ้เรืองแสงแม่นะคุงทุกตัวมันเรืองแสงอะนะคุง
มันเรืองแสงอะทุกคนเห็นปะ เราได้ตำนานอะ
นะคุง 10,000แล้ว
โอเคมดิโอ้ใช่อีก2,000อีก20,000
เนี่ยได้แล้ว
โอเคมดิเธอซื้อเลย ไม่อีก 3,000ป่ะอีก3,000เก็บเลย
ได้ตรงไหน
โยแบบเราได้เงินประมาณ5,000อุ้ย
อันนี้
โอเคมันดิเธอซื้อ storage เลย แล้วเดี๋ยวเราไปเกาะอันใหม่กัน
ซื้อตรงไหนนะ
อ๋อ ซื้อตรงร้านไงกัม store ตรงเนี้ย เดี๋ยวจะพยายามเอาตำนานขอร้อง
Sorry นี่เนาะ อันนี้เลย
Cosmic Gum ใช่ใช่ โอเค เดี๋ยวไปเกาะอันต่อไปกันเถอะ
เพิ่มเพิ่ม
อันนี้เดี๋ยวนะเราขอสุ่มก่อน ให้เงินหมด ถ้าเธอเก็บ bubble ไปก่อนให้มันเต็มแล้วก็เดี๋ยวกระโดดกัน เพราะว่าของเราเต็มแล้ว Magma Bear
ของเราใหญ่มากเลยอ่ะ
ขอลองได้อะไรได้
มันไม่แตกเลยด้วยสงสัยเรากินเยอะมั้ง
Magma Fox ขอลอง Magma Doggy
เฮ้ยดูดิ มันยังไม่หยุดเลยอ่ะ
เงินเราไม่พอแล้วอะ ไม่น่าเชื่อว่าเราจะได้ตำนานนั้นเนี่ย rare
นี่ มันไม่แรงขนาดนั้นเลยนะ แค่แบบส่งไปเรื่อยๆแบบวันหนึ่งเธอได้เลย
อุ้ย shiny shiny ดีปะ ดีอยู่ดีอยู่ นี่ดูเราได้ shiny
เย้เสร็จแล้ว
นี่ดูเราได้ shiny doggy อะเธอเห็นปะ เราไม่รู้แต่แบบมันเรืองแสงปะตัวเนี้ย โอเคไปเดี๋ยวเริ่มกระโดดกันไปเลย
ไม่เห็นเรื่องเลย
อันนี้โอเค
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
คราวนี้พ่อจะต้องไปไกลอยู่แต่ว่ากด B ได้ไหม
เดี๋ยวนะ
yes กด B เลย
อย่าเพิ่งไม่อย่าเพิ่งฉันขอ equip มา
อ๋อ
มันจะได้แบบดีๆไงไหนไม่มีแล้วอ่ะอุ้ยนี่ไงฉันลืม
โอเค โอเคโอเค
equip แล้ว
เราเก็บเหรียญล็อกแล้วกัน
ดูดินะคงดูดิ
เฮ้ยเรารู้สึกพวกนี้เรืองแสงเลยใช้เป็นแมกมาโอเคปามดี้เดี๋ยวขึ้นมาแทมโปลีนนี้กันนะโอเค3 2 1เฮ้ย
2 1
โอ้ ไปขึ้นกันขึ้นกัน
สูงมากมากเลย
ไปมันเดียวนี้ กระโดดใช่อวกาศนี้มัน แรงโน้มถ่วงอะเรารู้สึกกระโดดสูงขึ้นอะ
ฮะ
โยโยโย่ เฮ้ย
ดูดิฉันกระโดดมาถึงนี่แล้วอ่ะ
อ๋อใช่เราดูข้างล่างได้เพื่อดูเมตรอะเราลืมสังเกตไปว่าไงมินดี้ ได้มา3,000 บาท ไม่ไม่เกือบหล่น
อุ้ยเกือบหล่นเหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราใกล้ถึงเกาะอันต่อไปแล้วอะ ไปเถอะ พี่ทุกคน เออโอโอเค
ไม่หล่
Inferno Dragon พอจะขึ้นไปได้เออเออ
น หล่นอ่ะ หล่
ไม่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 โอ้เฮ้ย
น แล้วหล่นตั้งแต่แรกหมดเลยอ่ะ
โอ้ เดี๋ยวพลองกระโดดออกดี
ไม่ไม่ ไม่
เฮ้ยทามโปลีนทามโปลีน
ฉันหล่นตั้งแต่เริ่มเลยอ่ะ
โอ้ เฮ้ยทามโปลีนทามโปลีน โอเคใกล้เราใกล้ถึงแล้วอ่ะมันดี เข้ามาเลยมันดีสู้ๆ โอ้เกือบหล่น โอเคทุกคนเราใกล้ถึงแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีอะไรในเกาะนี้ เพราะเราก็ตื่นเต้นเหมือนกัน เฮ้ยมีเกาะจิ๋วอ่ะมันดิเดี๋ยวไปดูไหมเกาะจิ๋วนั้นมันมีอะไร อาจจะมีหีบก็ได้นะ เรารู้สึกไปไม่พอ ไม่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  bro นี้
อ๋อแล้วไงนะคงฉันเจอนะคงอยู่ข้างล่างแต่ตอนนี้เราเสียเวลาไม่ได้เฮ้ยเจอหีบเกาะจิ๋ว ไป เฮ้ยเจอหีบอ่ะเราเปิดแล้วนะอ๋อเรามีสองอันนะนะคงเราเปิดแล้ว
โอเคเธอเปิดเลยมันดิ
เฮ้ยนะคง มี
แล้วก็เจอหีบอะ
ฮิวช เราได้ potion อ๋อโอ้ย เสียมากเลย
เฮ้ยมีขอดูหน่อยขอดูหน่อย ฮิวชอ เดี๋ยวขอดู stat huge หน่อย1 ใน 4,000แล้วเหมือนกันนะเฮ้ยได้กูดีอ่ะได้ของดีอ่ะ
ได้ด้วย เฮ้ยขอช้าหน้าขอดูดิ
ได้ของดีอ่ะ อันนี้ประมาณเราเหลืออยู่อีกสองอัน
อ๋อได้กูดี้เหมือนกัน
ได้ของดีอ่ะ
ไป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  อุ้ยเรากระโดดสูงมาก
โอเคปะ
ไม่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 
ใกล้ถึงแล้ว
ไม่
ไม่มันดีมันดี bro bro เรากลับไปใหม่ไม่ได้ เดี๋ยวดูก่อนต้องไปไหนต่อ
เราใกล้ถึงเกาะใหม่แล้ว
เดี๋ยวขึ้นมาบนนี้แล้วก็อันนี้ เจงเจงเมื่อพวกมาถึงก่อนเนี่ยพวกต้องมีอะไรดีกว่านี้ yes มาถึง Twilight แล้ว
Twilight Sparkle
ดี วิ่งโอ้โหหล่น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 
Twilight คืออะไร แล้วคง Twilight คืออะไร
อ๋อก็อยู่ที่สูงมั้งไม่แน่ใจเฮ้ยมี shop อะ มี mega gummy flavor
ไม่ อ๋อไม่ไม่
มาถึงด่านใหม่เฮ้ยขายได้
โอ้ยฉันได้ Mystery Box
โอ้ยได้มา662โอ้โหเดี๋ยวสุ่มนะได้ได้ได้ขอร้องขอร้อง เฮ้ย Space Blue ได้แล้ว ขอร้องขอร้องขอร้อง โย่
เจอหีบอีกอันหนึ่งอ่ะ อ๋อหีบอันนี้
เดี๋ยวนะ อันนี้
นี่ถึงแล้วเย่อุ้ยเจอกล่องอะ
อันนี้
แล้วคงจะเจอกล่องเหรียญอุ้ยเยอะแน่เลยอะอุ้ยได้ 2,600
ทุกคนพวกมาถึง Twilight Zone แล้วอะ
อุ้ยเจออีกอันหนึ่งอะเจออีกอันหนึ่ง
เรามาถึง Twilight Zone แล้วอะ
อุ้ยดูดิมันสปอนใหม่อะ
ไม่ดีไม่ดีเดี๋ยวพวกมาเปิดไอ้พวกนี้กันไหม
เอ้ยแล้วคงดูดิ เจอเหรียญยักษ์อ๋อนี่ขึ้นมาบนแทมเปอรีนแล้วก็
ลงมา ไม่ดีไม่ดีขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วอ๋อเดี๋ยวเราใช้อันนี้ประมาณ7อันเลยมาได้ละได้ละได้ละ เฮ้ยโย่ เดี๋ยวดูก่อน flavor อะไรดีไหม
ดูดิ
gold ไม่แน่ใจ
ดูดิเจอเหรียญกล่องเหรียญนะเยอะมากเลยแต่ตอนนี้ฉันไม่แคร์
มาสุ่มกันแมมดิ
เนี่ยโคตรเยอะ
shiny เหรอ
อะไร
จะใช้น้ำยาเหรียญที่จะได้เก็บเหรียญเยอะๆอะ ได้ละได้ละ
เคได้ละ ไหนดูดิ
แพงอยู่นะ
อุ้ย
Space Blue
อุ๊ นี่
อันนี้ก็ดีสุดแล้วแหละ ดีกว่า
ได้เนี้ย
อันนี้ doggy เหรอ ต้องดูก่อนเอออันนี้ดีกว่าโทษทีนะ shiny doggy โอเค
อ่ะส่งอีกส่งอีก อุ้ยได้คอมมอน อย่างน้อยก็ดีอ่ะ ยังเป็นแปสแล้ว
Play time อันนี้ได้อะไรขอร้อง lucky 3หมอได้นะได้นะเพราะน้ำยา lucky ก็จะดี ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe บ๊ายบาย แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเพื่อจะพยายามไปเกาะใหม่นะทุกคน
บายบาย
ซึ่ง เอ้ย ใช่ใช่เดี๋ยวเราใกล้ปลดล็อกกันนี้แล้ว ก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย แล้วก็ในที่สุดก็มาถึง Twilight Zone แล้ว เกาะที่ 3 ยังเหลืออีก 2 เกาะอยู่นะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย